เงียบเลย
บอกไม่ว่าง
แล้วพี่อยู่ไหนเนี่ยพี่วิ่งลงมาข้างล่างยังเนี่ย
กูเจอเป็ดว่ะ
พี่อยู่ไหนเนี่ย
ทำอะไรกูเปล่าวะ
พี่อยู่ไหนนะ
ไอ้เป็ดมันจะทำอะไรกูวะ
ทำดิพี่ถ้าพี่ไปตีมัน
ไม่ทำหรอกไม่ไปทำมัน
เนี่ยแหละลงไปข้างล่างปะ
ไปดิพี่ลงมาแล้วเรามาหาแร่
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
เออ ผมไม่ได้เอาลืมชิบหายแล้วไม่ได้เอาไฟมาพี่นำร่องเลยลงไปข้างล่าง แล้ว
เอาไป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 
เอาทานก่อน
วะ
ทิ้งลงมาอ่ะทิ้งลงมาเยอะๆหน่อย
อะไรเนี่ย 14อัน
เออ
ทางขึ้นเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวค่อยทำดิเวลาจะขึ้นเอาค่อยทำ
โอ้ย ไม่ละ
เวลาไม่ขึ้นจะทำทำไม
เขาขี้เกียจง่ายๆคือขี้เกียจ
ถ่านพี่ถ่าน เอาถ่าน
โอ้ยเหี้ยติด
มีอะไรไหมเฮ้ย ของดี
ไปเอาถ่านสิ
หมดยัง
ทำชุดดีกว่ามั้ง หมดแล้ว
ชุดเราครบแล้วพี่ถ้าเราจะทำ
ได้เยอะ
มาฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ถ้าทำชุดเอ้ยถ้ามีเยอะก็ทำชุดเลย
เนี่ยพี่อยู่ข้างผนังเนี่ย เดี๋ยวเราทำชุดแต่เราจะไม่ใส่เหรอหรือจะใส่ยังไง
ใส่สิ
ใส่ก็ได้
บ้าไม่ใส่กันไว้ มีเยอะ
อ๋อ
ของมันมีเยอะ
ได้พี่ได้
มันฟูคอส
เอ้า
เก็บเลเวลด้วยดิ
โอเค เก็บเลเวลด้วย จะ18ก็ไม่18นั่นแหละตอนเนี้ย ไม่มีทางไม่
นำทางเลยพี่พี่ต้องนำทางผม
อันนี้ขอ
เอาเลยพี่
สิเฮ้ย
เดี๋ยวผมก็ไปเผาที่เดิมที่เดียวกับพี่เหมือนเดิมอ่ะโอ้โห
อะไร ไอ้เหี้ยข้างบนมีอีกอ่ะ
ใช่เหรอ
เอ
เอาขึ้นดิพี่
เอา
เอาโดนเหรอโทษโทษโทษ
แตก
ขึ้นดิพี่ขึ้นดิ
ไปเลยเดี๋ยวดูลงล่างเองขึ้นไป
เฮ้ยเยอะจังวะ
เอ้ยมีทางต่อว่ะ
เอาดิพี่
โซนอีกแล้ว เลสโซนอีกแล้วติดเลสโซนอีกแล้วเอาลงไป
ไม่น่าจะติดน่าจะบั๊กเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
ลงอย่างนี้เลย
เฮ้ยมีอะไรวะพี่ทำไมมันสว่างมันมีลาวาเหรอ เนี่ยพี่
ไม่น่าใช่
ใช่พี่ลาวา
ทอง ทอง
เฮ้ยไหนอะ
เฮียกูตีไม่ได้
ตีไม่ได้พี่ต้องไปเอาไอ้นี่ ไหนพี่อยู่ไหนเอาพี่ฝั่งผมมันมีลาวาพอดีเลย
อะไร
นี่
นี่ไงมีนะ
ที่คราฟของพี่ที่คราฟของ
โอ้ เอาของ
เออ
กูไม่ได้เอามันมากูไม่ได้เอาไม้มา
ขึ้นไปเอาได้ปะล่ะ
โอ้ไกลเลยนะ
ของเยอะนะในตัวเราของโอ้ย
หลง หลงอ่ะหลงอ่ะ
ทองว่ะพี่มาฝั่งนี้พี่มาฝั่งนี้
เดี๋ยวขอติดอันนี้เยอะๆก่อนกัน ไม่ได้เนี่ยติดแม่งอย่างเงี้ย เอ้า ไม่ขุดเข้าไปเนี่ย
เราจะขึ้นไปเอายังไงวะ ขึ้นไปเอายังไงวะพี่มีทางเดียวพี่คือเราต้องขุดตรงขึ้นไปเลยอะแล้วเราก็ต่อบล็อกโดดโดดโดดแล้วขุดขึ้นไปเรื่อยๆอะ
เขาขุด ไม่มันมีทางขึ้นไม่ใช่เหรอ
มีพี่แต่มันจะหลงปะล่ะพี่จะหลงปะล่ะ
หรอกไม่หลงหรอกไหน
เดี๋ยวผมรออยู่นี่นะถ้างั้นอะ
ทางขึ้นวะ ไหนทางขึ้น
เดี๋ยวผมรอรับพี่อยู่ตรงนี้
นะ ใช่ไหมใช่ทางขึ้นไหมเนี่ย
ใช่พี่มีทางเดียวพี่
มันบั๊กอ่ะ ปิดไม่ได้
ที่เน็ตหรือเปล่า
ว่า ขุดไม่ได้ ไม่แตก
โอ้ นี่พี่ฝั่งผมมีทางขึ้นพี่มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ง่ายกว่าง่ายกว่า มานี่มานี่มาฝั่งผมขึ้นมาที่เดิมพี่
เย็น
ออกมาออกมาออกมานี่ออกมานี่
เหล็กมีเหล็ก
นี่มานี่มานี่
นะ
นะพี่
วะ
เข้าฝั่งนี้ป่ะ
เออ มันขึ้นไปยากจังวะ
มันจะยากนิดนึงพี่ แต่เราพี่ก็ทำทางขึ้นเลยพี่เห็นตรงแสงสว่างข้างบนไหม นั่นแหละ
วะ
มันจะง่ายกว่าไงง่ายกว่าเราไปวิ่งหาอีก
หินเท่าไหร่วะ
กับผมมี ระหว่างขึ้นมีเหล็กด้วยวะสุดยอดว่ะพี่ เรารวยแล้วเราได้ไล่ทองเนี่ย
อืม ได้ทองบอกรวยเหรอ ได้ทองนี่รวยเลยเหรอ
รวยแล้ว รวยแล้วได้ทองคุ้มแล้วผมคุ้มแล้วผมลงมากี่รอบแล้ว
ลงมากี่รอบรอบ
เออแต่รู้ทองอะไม่ได้มีค่าอะไรเลยทอง
มันผมว่ามันก็สวยนะทอง สำหรับผมนะ
เอาเหล็กไปไหม
เอาดิพี่
ให้ลองไปทำที่ขุดทองมาขุดดูดิแอดก็รู้อะ
ไปเลยพี่ขึ้นเลย
โอ้โห ล่วงอีกแล้ว
อ่ะผมให้ เอาไหมเอาที่ต่อไหม คนมันมาอยู่อะไรตรงนี้ลงไป ข้างล่างนู่น
ขุดขึ้นไป
เฮ้ยพี่ฐาน21อันแรกมรกต มรกตทำอะไรได้วะพี่
อะไรกับมันอะ อะไรกับมันอะ
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยมรกตนอกจากแลกของอะไรล่ะวิลเลเจอร์
เนี่ยผมได้แล้วพี่ได้มรกตแล้วไปพี่ขึ้นบน ฝนตกด้วยข้างบนเนี่ยฟังเสียงแล้ว อ่ะพี่เดี๋ยวผมให้อ่ะเนี่ย
แล้ว
ขึ้น เราจะมาทอง ประดับบารมี สายฟาร์มต้องมี สายฟาร์มต้องมี
เอาไปไม่ได้ติดอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยฝนตก อ๋อมาทะลุตรงนี้ด้วยว่ะ
ไหนวะ
ตรงนี้อะพี่ตรงที่เราลงมาครั้งแรกเลยอะพี่เนี่ยตรงที่เราทำบันไดลงมาเนี่ย เนี่ยข้างบ้านเราเลยเนี่ย
เออดีดีดี
save ของก่อนไหม
บ่อน้ำปิดเลย มันปิดเลยได้ไหมบ่อน้ำอ่ะ
ปิดเลยก็ได้พี่ ปิด
เฮีย
เอา
อ้าว
ไป
อย่าแย่งกันเข้าเลยไม่ดีไม่ดี
เอา
ทำอะไรนั่นอ่ะ
กดผิดพี่ผมกดผิดโทษที
เอาอะไรไปวะ ไม้เหรอ
ตรงนี้เป็นพวกถ่านนะพี่ ฝั่งนี้อะ
ได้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 
โอเค ทำที่ขุดยังพี่พี่เอาคนเดียวเลยที่ขุดเหล็กอะ
เอง ว่าเองครับเตียงให้มั่งดิ
ได้พี่ได้
แต่มีคนแกะสีดำสีดำอยู่อะ
ได้พี่
ตกกระจกเอาไว้นี่เด้อ
อ่ะพี่ผมทำให้ละอ่ะทิ้งให้ละอยู่ข้างหลัง
เกมมีที่นอนยัง
save จุด save จุด
เดี๋ยวไปให้ จุดเวลาตายมันจะได้ไม่ไปไกล
เออกูฟังหินกันเลย
โหบ้านหรืออะไรเนี่ยฝนตก
พี่
ที่นอน
เข้าบ้านเลยพี่ save จุดก่อน save จุดก่อนแล้วเราจะลงไปขุดทองกัน
อ๋อบอกฟิล์มดิ
ได้ดิพี่ขึ้นมานอนเลย ไอ้ฟิล์มก็ต้องนอนอะ save จุดก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราไปขุดทองกัน นอนครับนอน
กระจกเหลือ
เขานอนยังเนี่ย นอนเร็วยังวะ
ข้อมูลการต่อสู้ผมขึ้น1แล้วพี่เลเวล1แล้ว
ไหน
นี่ไงผมพิมพ์จุดอยู่
แอวนั่นลั่น
ขึ้นเลเวล1 แล้ว
ไม่มี
ข้อมูลการต่อสู้ในแถบขวามือพี่
ห้ามรอ มีมันน้อยอยากแค่เดา
พร้อมลงยังพี่
ผมดูไงมันดูไม่
ไอ้สัตว์กูขุดลึกชิบหายไม่เจอถ่านสักก้อน
<laughs>
พร้อมยังพี่
พร้อมแล้วพร้อมแล้วไม่เคยกลัวเลยเอ้ยไปลงทางนู้นดิ
ไม่รอเลยพร้อมแล้วเราเขาไม่รอเลยเขาวิ่งไปก่อนผมเลย
ทางนู้นลงทางนู้น ไป
เอ้ยผมจะตาย
ไปกินดิ บู creeper โคตรเยอะ
แครอทเราเป็นไงบ้างวะ
แล้ว ไหนวะ ไหนวะ
พี่อยู่ไหนเนี่ย ลงสุดเลยพี่ลงล่างสุดเลยพี่
มาอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย มาโอ้
เดี๋ยวรีบลงเกินละเดี๋ยวแตกเอา
บอกไม่ทันละ บอกช้าไปนะ
ได้อยู่หรอทองอะได้อยู่หรอแต่พี่ขุดรอบๆดู
ทางไหนวะ
แถวลาวาลาวามันให้โชคอยู่แล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย แต่กูขุดไม่แตก เชื่ออะไรกูเอา
ไหนวะพี่อยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยผมโดนไฟอื้อ ทองอะไรพี่เดี๋ยวผมมาแล้ว
อันนี้ผมขุดไม่แตกว่ะ
ทองอะไร
เนี่ยผมขุดไม่แตกแบบเนี้ยเฮ้ย
มาเดี๋ยวผมขุดให้พี่รอเจ็บ
มันมีสีฟ้าอยู่มีสีฟ้าอยู่เนี่ย
ไหนไหนไหนผมเก็บเองสีฟ้า
ไปเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีสีฟ้าอยู่ ขุดไปขุดไป ไปเรื่อยๆเออ
ตั้งแต่น้อย
นะมีอีกเยอะ
หมดแล้วพี่ผมเก็บไปนอกก่อนหน้านี้หมดแล้ว
ไปขุดดูอะ
เรา มาเดี๋ยวพี่มานี่ พี่มาเก็บทองเดี๋ยวผมขุดให้ เฮ้ยตรงนี้มีลาวาอีกว่ะ
เออยังดีที่กูตีติด
ถ้ำใหญ่เลยว่ะพี่
เฮ้ยผมไม่มีที่ขุดเหล็ก โอ้โหเสียเลย
เดี๋ยวผมขุดให้ อ่ะ พี่เก็บไว้ให้หน่อย
ใส่ลาวาเลย ใส่ลาวาเลย
เดี๋ยวบอกใส่ลาวาโท ไป พี่จะไปไหนลงล่างเหรอ เฮ้ย ฮ่า
เราผสมนะลง
เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันพี่เดี๋ยวเรามา ไว้ต่อ EP หน้าด้วย
อืม